สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์ค่ะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่ในการถ่ายทอดเรื่องราว การขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะก็จะมีบุคคลตัวอย่างนะคะ องค์กรต้นแบบมาร่วมบอกเล่าถึงการทำงานเพื่อสังคม ปัญหาความท้าทายอุปสรรคต่างๆ ที่พวกเขาได้พบเจอ รวมทั้งความประทับใจจากการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แน่นอนวันนี้บุคคลที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ น้องยังเป็นนักศึกษาขออภัยค่ะน้องยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เยาวชนที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราถือว่ามีความมุ่งมั่นนะคะในเรื่องของคุณธรรมนะคะนำความรู้ความสามารถที่มีไปทำงานจิตอาสาในโรงพยาบาล ไปช่วยเหลือนะคะผู้ที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะคอยให้ข้อมูล แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับญาติๆที่มาที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ค่ะก็ยังร่วมในกิจกรรมจิตอาสาอีกหลายกิจกรรมด้วยกัน เดี๋ยววันนี้พูดคุยกับเจ้าตัวกันนะคะ นั่งหนูข้างๆอ้อมแล้วค่ะ น้องโอ๊คศุภสิทธิ์มิตรอุดม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะคะ สวัสดีค่ะน้องโอ๊คค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ ก่อนอื่นเลยอยากให้น้องโอ๊คช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศุภสิทธิ์มิตรอุดมนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่น และคณะทำงานสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคมครับ
ค่ะ ก็วันนี้มาพูดคุยกับเรานะคะที่โทรทัศน์รัฐสภาแห่งนี้นะคะ เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการทำงานจิตอาสาสักนิดนึงว่า จุดเริ่มต้นมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วจำได้ไหมถ้าเกิดว่าย้อนไปงานจิตอาสาครั้งแรกที่เราทำคืองานอะไรคะ
ครับจุดเริ่มต้นของงานจิตอาสานะครับก็คือตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับผมได้สังเกตเห็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่มีภาระหน้าที่ที่หนักและมีความกดดันที่มากนะครับผมจึงอยากเข้าไปช่วยอาสาบุคลากรทางการแพทย์นะครับในการทำหน้าที่เพื่อแบ่งเบาภาระครับ
ค่ะ อันนั้นเป็นงานแรกที่เราทำใช่ไหมคะตอนม.4
ใช่ครับ
กิจกรรมที่เราทำตอนนั้นไปช่วยเหลือยังไงบ้าง
ครับบทบาทในโรงพยาบาลนะครับก็จะมีการไปวัดความดันวัดชีพจรให้ผู้ป่วยครับแจกจ่ายอาหารครับแล้วก็ ทำความสะอาดหอผู้ป่วยรวมไปถึงการดูแลญาติผู้ป่วยด้วยครับ
เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปโรงพยาบาลแล้วเราจะเห็นนักเรียนที่เขาจะใส่ชุดนักเรียนไปช่วยอำนวยความสะดวกช่วยวัดความดันอะไรแบบนั้นคือหน้าที่ของเราเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วโรงพยาบาลที่เราไปทำจิตอาสาตอนนั้นโรงพยาบาลอะไรคะ
มีทั้ง2โรงพยาบาลนะครับก็คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและโรงพยาบาลโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นครับ
เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ไหมคะที่ขอนแก่นทั้งสองโรงพยาบาลนี้
ศรีนครินทร์จะเป็นโรงพยาบาลระดับจังหวัดครับส่วนโนนศิลาเป็นระดับอำเภอครับ
อ๋อ ตอนนั้นที่เราไปเราต้องเริ่มงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วสัปดาห์หนึ่งเราทำกี่วัน พอจะจำได้ไหมคะ
ครับก็ เริ่มงานนะครับก็ช่วงเช้าก็นะครับก็จะเป็น8โมงนะครับเลิก16นาฬิกานะครับ
ตั้งแต่2โมงเช้า
ใช่ครับ
จนถึง4โมงเย็น
ใช่ครับ
และอาทิตย์หนึ่งเราไปกี่วันคะ
ไป5วันเลยครับ
5วันก็แสดงว่าตอนนั้นไปช่วงปิดเทอม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้น หน้าที่หลักของเราก็คืออย่างที่เล่าไปคือให้ความสะดวกช่วยวัดความดัน
ครับ
อย่างนี้ก็จะมีโอกาสได้เจอผู้ป่วยความประทับใจจากการทำงานจิตอาสาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราได้รับคืออะไรบ้างคะ
สำหรับความประทับใจนะครับสิ่งที่เราได้รับกลับมานะครับก็จะเป็น คำก็คือคำขอบคุณนะครับเวลาเราได้ยินคำขอบคุณจากผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยนะครับเราก็จะรู้สึกมีกำลังใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองนะครับที่ได้ทำงานด้านจิตอาสาแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยครับ
อันนั้นเป็นในด้านของ โรงพยาบาลจิตอาสาที่โรงพยาบาลนะคะทีนี้นอกจาก คำขอบคุณความปลื้มอกปลื้มใจที่บรรดาญาติๆเขามอบให้เราแล้วเนี่ยเราได้เห็นการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ครับจากที่ผมได้เห็นการทำงานของพยาบาลและแพทย์นะครับก็รู้สึกว่า ทำงานหนักครับแล้วก็น่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วยครับก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยเหลืออาจจะไม่มากแต่ก็จะทำได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะน้องโอ๊คจำได้ไหมว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราตัดสินใจไปทำจิตอาสาที่โรงพยาบาลคือมันต้องมี ที่มาที่ไปอะไรทำให้เราตัดสินใจคือสถานที่ที่เราจะทำจิตอาสามันก็มีหลายสถานที่เนาะแต่ทำไมเราถึงเลือกที่โรงพยาบาล
คือส่วนตัวก็คืออยากจะประกอบอาชีพพยาบาลด้วยครับก็เลย
อ๋อ
เลือกที่จะไปโรงพยาบาลเป็นครั้งแรกด้วยครับ
อยากเป็นพยาบาลบุรุษพยาบาลแบบนี้เหรอคะอ๋อก็เหมือนได้ไปศึกษาดูงานไปด้วยในตัว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นทำปิดเทอมตอนนั้นก็ระยะเวลาทั้งหมดกี่เดือนคะที่ไปทำอยู่ตอนนั้น
ประมาณ1-2เดือนเลยครับ
1-2 เดือนก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มีโอกาสได้ไปทำจิตอาสานะคะทีนี้นอกจากบทบาทที่เป็นจิตอาสาในโรงพยาบาลแล้วยังมีงานจิตอาสาอื่นๆด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นจานจิตอาสาที่ทำเพื่อสังคมช่วยเล่าให้พี่ออมฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าจิตอาสาอื่นๆที่เราได้มีโอกาสไปทำมีอะไรอีกบ้าง
ครับก็จะเป็นโครงการพี่ช่วยน้องแบ่งปันสานฝันเราทำความดีเพื่อสังคมนะครับจัดโดย
ค่ะ
สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยที่เราจะไปลงพื้นที่นะครับไปปรับภูมิทัศน์ให้กับสถานศึกษาแล้วก็ชุมชนเก็บขยะภายในชุมชนครับแล้วก็จะมีการปรับภูมิทัศน์ให้กับคนกลุ่มเปราะบางในชุมชนด้วยครับ
ปรับภูมิทัศน์ในชุมชนเช่น ไปเก็บขยะ
ใช่ครับ
ไปร่วมกันปลูกต้นไม้ทาสีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วอีกด้านหนึ่งที่บอกว่าปรับภูมิทัศน์ให้กับ
ใช่ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งอันนั้นลักษณะงานเป็นยังไงคะ
ก็เราก็จะไปดูบ้านที่หนึ่งเลยคือมีฐานะยากจนครับแล้วก็จะไปทำความสะอาดบ้านให้เพื่อให้
อ๋อ
อยู่อย่างมีความสะดวกครับ
ให้มีสุขอนามัยที่ดี
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะทีนี้เนี่ย จากที่เล่ามาทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราไปทำช่วงนอกเวลาเรียนเรามีการแบ่งสรรเวลาเรียนอย่างไรเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงชั้นของช่วงปลายของการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาแล้วแต่ว่ากิจกรรมจิตอาสาที่เล่ามาก็ค่อนข้างเยอะหลากหลายส่วนหลายด้านเราแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะตอนนี้คือเข้าใจเนาะอยู่ชั้นม.6 เป็นช่วงที่ต้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสอบศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยตรงนี้เราจัดสรรเวลายังไง
ครับสำหรับเวลานะครับผมจะเน้นไปที่หน้าที่หลักเลยก็คือการเรียนหนังสือนะครับส่วน
ค่ะ
เวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือว่าช่วงวันหยุดหรือปิดภาคเรียนก็จะไปลุยงานด้านจิตอาสาครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อเวลาเรียนครับ
อย่างตอนนี้ที่โรงเรียนก็ยังเข้าเรียนเต็มเวลาอยู่ใช่ไหมคะในเทอม1
ใช่ครับ ครับ
เทอม2นี่ก็จะอาจจะเริ่มเบาลงบ้าง
ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าเขาจะเพิ่มเวลาให้เราอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
เล่ามาทั้งหมดนี้ น้องโอ๊คมีงานจิตอาสาด้านไหนที่หลังจากนี้รู้สึกว่าอยากจะทำเป็นงานที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำเลยแล้วเราวางแผนอยากจะทำในอนาคตในวันที่เรามีกำลังหรือมีความสามารถที่จะทำหรือต่อยอดได้ มีด้านไหนไหมคะ
ก็อยากศึกษาเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมครับเพราะว่าปัจจุบันปัญหาเราก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนหรือมลพิษครับก็เลยอยากจะเป็นการทำโครงการเกี่ยวกับการปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อนครับ
การปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อน อันนี้เราก็ต้องปกติแล้วเวลาเราทำเราก็จะต้อง อาศัยหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วเราก็จะนำตัวเองเข้าไปเป็น
ครับ
ส่วนร่วมกับโครงการนั้นๆใช่ไหมคะอันนี้เป็นความต้องการเพิ่มเติมที่ถ้าเกิดมีโอกาสอยากจะทำด้านนี้
ครับ ครับ
ประสบการณ์ทั้งหมดที่เราได้รับจากการทำงานจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็ดีไม่ว่าจะเป็นด้านชุมชนที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชุมชนไปทำความสะอาดก็ดีสิ่งที่เราได้รับกลับมาคืออะไรบ้างที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจหรือว่ามีโครงการไหนที่เรารู้สึกว่า สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเป็นพิเศษ
ก็จะเป็นโครงการพี่ช่วยน้องแบ่งปันสานฝันเราทำความดีเพื่อสังคมครับของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นครับคือความเราภูมิใจในโครงการนี้เพราะว่าเราได้ไปเห็นรอยยิ้มเราได้ไปเห็น สิ่งต่างๆของคนในหมู่บ้านนะครับเขาดูมีความสุขขึ้นแล้วก็ทำให้เขามากลับมาร่าเริงเหมือนเดิมได้ครับไปสร้างสรรค์สังคมให้เขาน่าอยู่ขึ้นครับ
ค่ะเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นทีนี้จากการทำกิจกรรมต่างๆนะคะมาสู่รางวัล ที่ได้รับกันบ้าง รางวัลที่ได้รับความจริงแล้วมีหลากหลายรางวัลที่น้องโอ๊คมีโอกาสได้รับมานะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่สำคัญมากๆ เป็นรางวัลระดับประเทศเลย ก็คือรางวัล Thailand Moral Award ด้านสาขาจิตสาธารณะ ในปี 2024 นะคะ พูดถึงรางวัลที่ได้รับนี้สักนิดนึงความรู้สึกของเราเมื่อทราบว่าเรามีชื่อให้ได้รับรางวัลนี้ แล้ววันที่เราเดินทางไปรับรางวัลนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วรางวัลนี้จะส่งผลต่อการทำกิจกรรมด้านสังคมอื่นๆของเราอย่างไรในอนาคตหลังจากนี้ค่ะ
ครับอันดับแรกเลยก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากครับแล้วก็ต้องขอบคุณศูนย์คุณธรรมด้วยครับที่เล็งเห็นศักยภาพของเยาวชนครับแล้วก็รางวัลนี้ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจในการทำจิตอาสาต่อไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นรางวัลที่ เราคาดหมายเลยคือเรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนกับรางวัลนี้ค่ะ
ก็มีความตั้งใจมากคือตอนแรกคิดว่าจะไม่ติดครับแต่ว่าพอไปดูรายชื่อก็รู้สึกตกใจครับ
ตกใจแล้วก็ดีใจ
ใช่ครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับบุคคลที่ทำงานเพื่อสังคม ทีนี้ อีกหนึ่งรางวัลที่ได้เพิ่มเติมแล้วก็อยากจะพูดถึงอีกสักนิดนึงนะคะก็คือรางวัล เกี่ยวกับ ความกตัญญูลูกดีเด่นนะคะแล้วก็ความประพฤติดี ลูกดีเด่นประจำปี 2568 เอ๊ะรางวัลนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วเป็นของหน่วยงานไหน และอะไรที่น้องโอคิดว่า เป็นสิ่งที่ทำให้คณะกรรมการหรือมองเห็นหรือผู้คุณวุฒิมองเห็นว่า เราสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้
ครับก็คือ เหตุผลที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือหนึ่งเลยคือต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาครับโดยที่ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับผมจะไปช่วยปู่กับย่าขายของครับแล้วก็ไปขายที่ตลาดครับทำอาหารไปขายตลาดครับแล้วก็
ค่ะ
ซึ่งรางวัลนี้ได้รับการพิจารณาจากสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคมครับที่เล็งเห็นถึงความสามารถในการทำอาหารแล้วก็ไปช่วยปู่กับย่าที่ตลาดในการขายของครับ
ก็ไปทุกเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ยังไปอยู่ไหมคะ
ไปทุกวันเลยครับหลังเลิกเรียนครับ
อ๋อ ก็คือเป็น เหมือนอาหารตามสั่งอย่างนี้เหรอหรือคือมันหมายถึงอาหารถุงแบบนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
เป็น ใช่ครับเป็นข้าวแกงอะไรประมาณนั้นครับ
เราก็จะไปช่วย
ใช่ครับ
อยู่ทั้งวันเลย
ครับ
ในวันหยุด
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะคะทีนี้เล่ามาทั้งหมดนี้ ยุคนี้เป็นยุคที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นนะคะมากมาย เกมในโทรศัพท์มือถือนะคะอะไรต่างๆที่มันสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆในโทรศัพท์มือถือยังไม่นับรวมเว็บพนันไม่นับรวมสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสมต่างๆที่เข้ามารุมเร้าอยู่ตลอดเวลาเราในฐานะเยาวชนอยู่ในช่วงของวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อเรามีวิธีประคองตัวเองให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอย่างไรบ้าง
ครับอันดับ
หรือคุณธรรมอะไรที่เรายึดถือ
ครับอันดับแรกเลยครับเราก็ต้องมีจิตใต้สำนึกในตัวเองก่อนครับว่าเราได้รับการสั่งสอนมายังไงแล้วก็
ค่ะ
ทำอย่างนั้นครับรู้สึกว่าอันไหนทำผิดทำถูกเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับเพราะว่าทุกคนไม่ได้ทำดีเสมอไปนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีข้อผิดพลาดบ้างแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนไปหล่อหลวมกับสื่ออะไรประมาณนั้นครับอยากให้กรองก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรต่างๆครับ
ก็ต้องคอยเตือนสติตัวเอง
ใช่ครับ
ว่าไม่ควรที่จะเอาไปอยู่ในจุดนั้น
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ครอบครัวหรือครูบาอาจารย์ที่บ่มเพาะแนวความคิดให้กับน้องโอ๊คมาโดยตลอดและน้องโอ๊คยึดถือมาโดยตลอดที่คุณพ่อคุณแม่พร่ำสอนเราอยู่ตลอดคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือเรื่องที่เราควรจะนึกถึงส่วนรวมเป็นอันดับแรกครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการที่เป็นเด็กกิจกรรมชอบทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมมีโอกาสก็ไปทำงานตามโรงพยาบาลด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเยาวชนที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้แต่ว่าเวลายังเหลือทีนี้อยากจะชวนคุยต่อนะคะว่า
ครับ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าการทำความดีเป็นเรื่องที่ยาก ต้องรอให้เรามีทุนทรัพย์ต้องรอให้เรามีตำแหน่งหรือว่าต้องรอให้เรามีอำนาจที่สามารถที่จะทำให้คนอื่นมาทำกิจกรรมต่างๆของเราได้แต่ว่าน้องโอ๊คในวันนี้ก็สามารถทำกิจกรรมได้แม้ว่าจะเป็นเยาวชนอยู่ก็ตามตรงนี้เราอยากจะเชิญชวนหรือว่าให้แง่คิดกับคนที่อยากจะเริ่มทำอะไรเพื่อสังคม ในวันนี้ได้บ้าง
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเยาวชนมาทำเพื่อสังคมนะครับไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่ๆนะครับแค่เราเริ่มต้นวันนี้ก็สามารถสร้างรอยยิ้มและสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ครับอยากให้เริ่มต้นลงมือทำแล้วก็ตั้งใจในการทำนะครับเพราะว่าทุกการทำดีล้วนมีความหมายครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นน้องที่มีความคิดและมีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในการที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคม เล่ามาจนถึงขนาดนี้แล้วอยากทราบเหมือนกันว่าวางแผนอนาคตทางด้านของการศึกษาของตัวเองหลังจากนี้อย่างไร และเราอยากจะวางแผนหรือแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ไปในทิศทางไหนพอจะวาดฝันอาชีพของตัวเองหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำในอนาคตหลังจากที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ไปแล้วอย่างไรช่วยเล่าความฝันให้ฟังสักนิดนึงว่า เราอยากจะมุ่งไปทางไหนเป็นพิเศษหลังจากนี้
ครับเมื่อสำเร็จการศึกษาชั้นม.6 นะครับก็อยากจะเข้าศึกษาต่อในคณะพยาบาลศาสตร์ครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ งานที่เราทำอะครับเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือสังคมด้วยครับแล้วก็อยากจะไปทำงานในพื้นที่ห่างไกลเพื่อเข้าไปถึงผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะเรารู้สึกว่าอาชีพนี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วทุกวันนี้เราเริ่มวางแผนเริ่มอ่านหนังสือแล้วหรือยัง
อ่านแล้วครับ
เริ่มอ่านแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าถ้าพี่อ้อมถามว่าอาชีพสำรองมีเตรียมไว้ไหมถ้าสมมุติว่า พลาดจากพยาบาลเรามีอาชีพสำรองไว้ไหม
อยากเป็นนักสังคมสงเคราะห์ครับเพราะว่าอยากเข้าไปดูแลคนที่เขายัง
โอ้
อยู่แบบนอกระบบอยู่อะครับ
อื
ใช่ครับ
มมันก็ยังเกี่ยวเนื่องกับงานด้านสังคม
ครับ
ที่เราทำอยู่นะแสดงว่าเราก็มีความมุ่งมั่นกับการทำงานในด้านนี้จริงๆอ้าวก็
ใช่ครับ
ขอให้สมความปรารถนาแล้วก็ตั้งใจนะตามที่ได้ตั้งใจไว้ช่วงนี้ก็คงจะต้องเตรียมตัวกันหนักหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงม.6
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้ชวนคุยอีกสักนิดนึงเพราะว่ายังมีเวลานะคะเราทำงานกิจกรรมจิตอาสามาแบบนี้ได้ถือว่ามีโอกาสได้ไปสัมผัสงานในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลได้ไปเจอบุคลากรทางการศึกษาก็ดีหรือว่ามีโอกาสได้ทำงานตามชุมชนอะไรต่างๆก็ดีสิ่งที่เราได้รับกลับมานอกจากความภาคภูมิใจในตัวเองส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเราได้รับคำชื่นชมกลับมา ถือว่าโรงเรียนหรือว่าคุณครูหรืออาจารย์หรือผู้ปกครองมีส่วนสนับสนุนน้องโอ๊คอย่างไรบ้างกับการทำกิจกรรมเหล่านี้ ที่ผ่านมา
ครับทางผู้ปกครองก็มีส่วนสนับสนุนทุกอย่างเลยครับเวลา
ให้คำปรึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีให้คำศึกษาครับเพราะว่าก็อยากให้ไปทำงานด้านช่วยเหลือสังคมเยอะๆครับเพราะว่าก็
อืม
ครอบครัวก็ชอบช่วยเหลือสังคมแล้วก็อยากเห็นสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับแล้วก็โรงเรียนก็สนับสนุนหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้านจิตอาสาการมีคุณธรรมจริยธรรมด้วยครับ
ค่ะ อือฮึงานที่โรงเรียนเรามีโอกาสได้ร่วมด้วยไหมคะสำหรับกิจกรรมในโรงเรียน
ครับมีโอกาสได้ร่วมหลายงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นการได้ร่วมกิจกรรมหรือการช่วยเหลืองานต่างๆอะครับ
อืม ค่ะเช่นอะไรบ้าง
ก็อาจจะเป็นวันครูที่ผ่านมาก็จะเป็นตัวแทนนักเรียนในการกล่าวบทสรภัญญะอะไรประมาณนี้ครับ
อืมก็เป็นตัวแทนของนักเรียน
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับชุมชนเนาะเกี่ยวกับชุมชนแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการน้องโอ๊คก็แนะนำตัวว่าเป็นอะไรนะคะ ตำแหน่ง
เป็นคณะ บริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นครับ
อ้อน่าสนใจ ตรงนี้หน้าที่ของเราคือทำอะไรบ้างคะ
หลักๆของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นนะครับหน้าที่ก็จะมีการจัดโครงการให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดขอนแก่นมาเข้าร่วมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเท่าเทียมเรื่องจิตอาสาครับ
อือฮึ อืมคือเหมือนกับว่า เราดูโครงการเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับเป็นผู้จัดโครงการให้เด็กในขอนแก่นมาเข้าร่วมครับ
อืมแต่งบประมาณที่เราต้องประสานก็คือเป็นงบของจังหวัดหรือยังไงคะ
ใช่ครับเป็นของจังหวัดที่กระทรวงให้มาครับ
อ๋อทีนี้เรามีวิธีในการคัดเลือกยังไงว่าเราจะกำหนดโครงการอะไรเรามีวิธีคิดตรงนี้ยังไง
ก็จะตั้งคำถามขึ้นมาเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆครับว่าเช่นว่าเราจะทำงานด้านจิตอาสาครับเรา
อือฮึ
อยากให้ผู้สมัครอธิบายคำว่าจิตอาสาที่แน่ที่แท้จริงอะครับมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ครับ
อืมในคณะกรรมการชุดนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
กรรมการฝ่ายทะเบียนจะมีประมาณ3คนครับในการคัดเลือก
เราเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
แต่ผมจะเป็นฝ่ายสถานที่ในการจัดสถานที่รอน้องๆครับ
อืมอย่างนี้ก็ทำเท่ากับว่าก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับเด็กคนอื่นๆเยาวชนคนอื่นๆไม่ใช่แค่ว่าเราไปทำกิจกรรมของเราคนเดียว
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าเรามีการประสานงานเพราะเราได้เจอกับ เยาวชนคนอื่นที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าการที่เรามีโอกาสได้ไปเจอกับเยาวชนคนอื่นหรืออาจจะต่างโรงเรียนกัน เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็แต่ละคนก็มีความคิดหลายแบบครับแล้วก็
อือฮึ
เราได้ความคิดหลายแง่มุมนะครับแล้วก็สามารถนำพัฒนาในตัวเองได้แล้วก็เข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้งด้วยครับ
เพราะว่ามีการคือเหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสได้แชร์ความคิดความเห็นกันแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันแบบนี้มันก็เป็นลักษณะของการทำงานเป็นทีมด้วยไหม
ใช่ครับทำงานเป็นทีมครับ
ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนได้ฝึกการทำงานไปด้วยในตัว นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เหมือนกันที่ได้มีโอกาสทำงานเนาะเพราะว่าความจริงประสบการณ์แบบนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องจบการศึกษาไปแล้วแล้วไปเริ่มทำแต่ว่านี้ก็คือสามารถทำควบคู่ไปกับตอนที่เราเรียน
ใช่ครับ
อย่างงานตรงนี้เราไปทำเราแบ่งเวลาไปทำตอนไหนคะ
ก็จะเป็นช่วงปิดภาคเรียนเวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วทำไมเราถึงได้มีโอกาสเข้าไปทำตรงนี้
คือ
มีคนชักชวนหรือว่ายังไง
เราชอบงานด้านจิตอาสาครับเพราะว่าเราชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วครับก็เลยอยากจะเข้าไปลองทำดูแล้วก็ ทำมาตั้งแต่ม.4 แล้วก็ชอบมาจนถึงตอนนี้เลยครับ
อ๋อแสดงว่า หน่วยงานนี้คือเราเริ่มทำมาตั้งแต่ม. 4
ใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้เลยอ๋อ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่มีแนวทางชัดเจนนะคะแล้วก็ทำเราสังเกตจากที่เล่ามาทั้งหมดนะกิจกรรมโน้นเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามมันเชื่อมโยงถึงกันหมดนะคะว่าเป็นลักษณะกิจกรรมเพื่อชุมชนเพื่อสังคมด้านสังคมสงเคราะห์แล้วก็ยังมาทำงานด้าน
ครับ
ตัวโครงการที่ดูแลสำหรับให้เยาวชนในจังหวัดมาร่วมทำมันก็เกี่ยวเนื่องกันไปหมดก็ถือว่ามีโอกาสได้ทำงาน ในลักษณะการทำงานจริงๆนะคะทีนี้คำถามสุดท้ายเหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีพอดีทีนี้ ช่วงท้ายนี้อยากจะให้น้องโอ๊คช่วยฝากอีกสักนิดหนึ่งถึงแนวทางในการใช้ชีวิตเอาแชร์ส่วนตัวก็ได้ของน้องโอ๊คว่าทุกวันนี้เรามีแนวทางในการใช้ชีวิตเรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยแล้วในขณะเดียวกันเราวางแผนที่จะเดินทางตามความฝันของเราไปด้วย เราคาดหวังหรือว่าเราวางแนวทางวางเป้าหมายไว้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน
ครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำจิตอาสานะครับเพราะว่าจะเป็นงานที่สร้างสรรค์สังคมไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่า แล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็
อือหือ
เวลาเรียนก็เรียนแล้วก็เวลาทำงานช่วงปิดเทอมก็สามารถมาทำงานได้ด้วยครับ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเยาวชนที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวมาโดยตลอด
ครับ
นะคะแล้วก็ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่วันนี้พูดคุยกันแล้วเชื่อว่าอาจจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนก็ดีเยาวชนก็ดีนะคะที่กำลังดูรายการอยู่แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อชุมชนแล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีอย่างน้องโอ๊คก็บอกว่าเอาใกล้ๆตัวก็ได้นะคะอย่างน้องเองน้องก็ตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นพยาบาลเพราะฉะนั้นงานกิจกรรมต่างๆก็จะ
ครับ
เกี่ยวเนื่องกันกับสิ่งที่อยากจะทำอาชีพนั้นๆในอนาคต เพราะฉะนั้นนี่ก็วางกิจกรรมต่างๆให้สอดคล้องกับสิ่งที่อยากจะทำในอนาคต และประโยชน์ที่ได้นอกเหนือจากการที่เราได้มีโอกาสทำจิตอาสาแล้ว เรายังได้ฝึกประสบการณ์ก่อนที่จะไปเริ่มทำงานในสายอาชีพนั้นจริงๆก็เหมือนกับฝึกงานไปด้วยในตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย ที่วันนี้น้องโอ๊คมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ถือได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่ยังอยู่ในฐานะของเยาวชน แต่ก็สามารถที่จะร่วมทำความดี แล้วก็ทำจิตอาสาในหลากหลายด้าน อย่างที่เล่าไปให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็ดีนะคะ การทำงานเพื่อชุมชนก็ดีนะคะ หรือแม้แต่กิจกรรมที่โรงเรียน ถือว่าเป็นหนึ่งนักเรียนที่วันนี้เป็นตัวอย่างละกันค่ะ ของการที่เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาพูดคุยกันนะคะ จากโรงเรียนบ้านไผ่ นะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ น้องโอ๊คศุภสิทธิ์มิตรอุดมนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มากๆเลย แล้วก็วันนี้จากที่ฟังเรื่องราวแล้วก็ขออวยพรแล้วกัน ในเมื่อความฝันของน้องโอ๊คนะบอกว่าอยากเป็นพยาบาล ก็ขอให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าเรียนในสายนี้ได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากแล้วก็เป็นพยาบาลที่ทำงานในด้านนี้ด้วยความตั้งใจต่อไปนะคะวันนี้ขอขอบคุณน้องโอ๊คมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ของรายการคุณธรรมคุณทำได้ เชื่อว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ของการทำกิจกรรมเพื่อสังคมง่ายๆค่ะ เริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราอยากจะเป็นในอนาคต อาชีพที่เราอยากจะทำในอนาคต แล้วเราก็สามารถนำมาขยายผลมาต่อยอดในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ นี่เป็นคุณธรรมที่สามารถเริ่มต้นทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวในรายการคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ